เป็นไงบ้างครับข้างในมาพี่
ข้างในมันก็แห้งสนิทนะไม่มีอะไรแต่ว่า
ไปครับ
เด็กวัยรุ่นเด็กวัยรุ่น เล่นน้ำมีความสุข
ทางเลยทางเลย วิ่งตรงตามแนวคนที่ยืนนะพี่ เข้าไปข้างในมาเป็นไงบ้างพี่
ข้างในก็ดีแต่ว่ามันไม่ค่อยข้างในไม่ค่อยโดนน้ำนี่
พี่วางต้นตอไม้นะ
ออกขวานะครับออกขวาหน่อยครับออกขวาหน่อยขวาหน่อย
ตามเส้นตามเส้น
ช้านะพี่ช้านะครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ตรงนี้แม่งตรงนี้ต้อง ขวาใช่ไหม เกาะไปค่อยๆเกาะไป
ไปซ้ายนิดนึง
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
ซ้ายนิดนึงครับ
ขวาหน่อย
ซ้ายนะพี่ซ้ายนะครับซ้ายนะครับ
ซ้ายทางนี้หรือขวาทางนู้น
ซ้ายคนขับซ้ายคนขับครับ
หัวกู ซ้ายซ้ายเขาบอกซ้ายเขาบอกซ้าย
ชิดกองดินเข้าไว้ชิดกองดินชิดกองดินเข้าไป
ที่ฟังดินน่ะ
ดูตรงนั้นที่ต้นมะพร้าวมิดเลยอ่ะฝั่งซ้ายอ่ะ
มันอันตรายถึงไม่ก็อยากให้เข้ามากัน
แล้วมันเข้าทางอื่นไม่ได้อะ
ฮะ
ทางอื่นเข้าได้ไหม
มันลำบากนะพี่คือไม่อยากให้ใครเข้ามาตอนนี้ ส่วนมากผมก็จะไปรอรับตรงข้างนอกกัน
เบาพี่นี่เบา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 
ใจเย็นใจเย็นเบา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 
ครับครับเป็นหลุมลึกนะครับตรงนี้ช้าๆใจเย็นครับ ไปเลยตรงไปเรื่อยๆพี่ตรงไป
ตรงมาเรื่อยๆตรงมาตรงมา
ตรงไปครับ
เนี่ยพี่ป๊อกถ่ายให้เห็นป้ายขวามือเนี่ย
ทิศซ้ายหน่อยอย่ามาขวามากเพราะขวามันดึงน้ำมันดึง
ซ้าย ซ้ายมา
ขวาน้ำดึงออกซ้ายไปหน่อย เอาละครับไปขวาเลยหักขวาเลยครับขวาเลยขวาเลย
ขวาขวา
เอาละเนี่ยละ
โอ้โหเก๋มองฝั่งนู้นสิ
วิ่งคล่อมเส้นกลางไปแล้วพี่เห็นเส้นเหลืองเนี่ยคล่อมกลางไว้คล่อมกลางเส้นไว้ พี่ขวาพี่ขวามาขวาเดี๋ยวไปลงร่องกลางมันมีร่องกลางอยู่
เออใช่ใช่ใช่
ต้องกลาง
เอาละตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไป ตรงไปเลยครับตรงไปเลย
แล้วจะลงตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมลงนี้เดี๋ยวเรือเจ็ตมารับผม
อ๋อ
เนี่ยผมจะลงตรงป้ายนะ ป้ายข้างหน้า เอาละครับเนี่ยผมลงตรงเกาะกลางนี่แหละ
อันหนึ่งอ่ะ
ยังไม่ลงนอกครับ
อ๋อดีดีดีอ่ะ
เสือมาพี่เน่ง
ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวมาอีกนะเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
โชคดีนะครับพี่ ครับโชคดีนะครับ
เดี๋ยวเอาของมาฝาก
โชคดีครับโชคดีครับทุกคน
แต่ข้างในลึกๆนั่นนะพี่ป๊อปถ้ามีแค่เราเอามาให้เขานะไม่เกินอาทิตย์เขาก็อยู่ไม่ได้แล้วนะเขาก็ไม่มีกินแล้วนะ
พี่ชิดเส้นกลางตลอดนะเส้นเหลืองกลางตลอดเลย
เหลืองกลาง ชิดทางนี้ฮะนี่นี่นี่
ไม่ใช่นี่นั่นขอบถนนนั่นขอบถนน
นี่นี่นี่ นี่ขอบถนน
ซ้ายซ้ายซ้ายนี่
ออกคนนี้ออกคนนู้นออกคนนู้น
ออกซ้ายผมซ้ายผม
ซ้ายไหน
ซ้ายผม
เอาเอาซ้ายเอางงได้ฮะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
โบกซ้ายโบกขวาคนขับงง
นั่นน่ะเส้นกลางอยู่ตรงนั้นนี่นี่นี่ขึ้นอีกนิดซ้าย
ซ้ายซ้ายผม แหม
นี่นี่นี่เส้นนี้เส้นนี้เห็นแล้ว
ขาวเนี่ย
ตรงนี้ละ
กลางเนี่ย
อันนี้แหละค่ะ
นั่นน่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วขวานิดนึงขวานิดนึงเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยเส้นประเนี่ย
เบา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  ขวาขวาขวา
เส้นประเนี่ยหน้าพวงมาลัยพอดีค่ะ
เบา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 